lakoi Play สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเรื่องมีอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เล่น Honkai Star Rail มาสักพักเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ Trailblaze Level หรือว่า Level ผจญภัยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็มีความในใจหลายอย่างนะอยากจะพูดนะ วันนี้ก็เลยรวบรวมมาเป็น ห้า ความในใจนะครับให้กับคนที่กำลังจะมาเล่นถึงจุดนี้นะแบบกำลังตามมาอาจจะ เอ อาร์ สักไม่ใช่ เอ อาร์ Trailblaze Level เนี่ย Level บุกเบิกเนี่ยสัก สี่สิบ ปลายๆ หรือเพิ่ง ห้าสิบ นะครับมาดูกันซิว่าความในใจของเราเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะเตือนหรือจะเล่าให้คนที่ เอ อาร์ ยังไม่ถึงเนี่ยได้ฟังด้วยนะครับ คนที่เล่นเลยไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ผมว่าน่าจะแบบโอ้โหต้องมีเติม refill พลังงานบ้างแหละถ้าเลยไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ก่อนอื่นน่ะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เหมือนเดิมนะ ฝากกด subscribe lakoi Play ด้วยนะ ถ้าชอบคอนเทนต์เกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนช่องเราไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หลังจากเลเวลบุกเบิกผม ห้าสิบ เนี่ยหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าโหมันแบบมันมันเนอะเลเวลมันขึ้นไวเนอะแล้วก็ตัวละครเนี่ยแป๊บๆก็ปั้นได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตันตันตันปั้นได้หลายตัวอะไรเงี้ยแต่พอขึ้น ห้าสิบ ปุ๊บอันแรกเลยที่รู้สึกทันทีเลยก็คือตัวละครพัฒนาช้าลงเยอะเลยนะ <laughs> จากจากก่อนหน้านี้เนี่ยจะเลื่อนขั้นเนี่ยสมมุติเราจะเลื่อนจาก หกสิบ เป็นเป็น เจ็ดสิบ เนี่ยนี่ครับเราใช้ถึง สิบห้า อันนะครับแต่ผมเทียบให้ดูนะระหว่างคนที่แบบเลื่อนจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบ เนี่ยใช้แค่ ห้า อันอะไรเงี้ยคือแค่ไอ้วัตถุดิบอันเนี้ยต่างกันเยอะมาก ผมจำได้สมัยสมัยขึ้นบุกเบิก สี่สิบ ใช่ไหม ผมฟาร์มไอ้ตัวบอสพวกเนี้ยไอ้บอสที่มันเป็นบอสเลื่อนขั้นอ่ะเออ Segment Shadow เนี่ยนะ ฟาร์มแป๊บเดียวอ่ะก็ผมเลื่อนขั้นได้ทั้งทั้งทีมแล้ว แต่ว่าเนี่ยผมใช้เวลาประมาณวันละตัวนะ <laughs> วันละตัวหรือบางตัวมากกว่านั้นนะในการเลื่อนจาก หกสิบ เป็นเป็น เจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่างแรกเลยคือ แล้วไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่การเลื่อนขั้นนะ ผมหมายถึงตัวละครพัฒนาช้าเวอร์นี่หมายถึงทุกอย่างนะ อย่างไอ อะไรอะ trace แต่ละอย่างอะโอ้โหฟาร์มอย่างนานนะ แล้วผมคิดว่าพอขึ้นมา ห้าสิบ ใช่ไหมมันจะ drop เป็นธนูม่วงให้ซะหน่อย เปล่า drop แบบฟ้าฟ้าล้วนอย่างเงี้ยเขียวแซมด้วย ต้องลงเยอะมากนะกว่าจะอัพได้แบบสักสักแต้มเนี่ยเยอะมากๆนะครับ จนแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันออกแบบมาดีนะ มันมันคืออยากให้ผู้เล่นอะกดรีพลังงานด้วยไอเอาเพชรมากดรีพลังงานอะเออเจ๋ง <laughs> เจ๋งในมุมคนออกแบบอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ทำให้เราแบบไม่รู้จะทำอะไรดีนะบางทีแบบพลังงานหมดก็แบบว่างไปเลยนะแล้วก็อัพอะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะ ใครที่ประสบปัญหานี้เนี่ยมีทางแก้อยู่เดี๋ยวผมพูดตอนท้ายนะ ผมขอบ่นให้ครบก่อน <laughs> มีหลายประเด็นนะ ประเด็นแรกคือเรื่องนี้แหละก็คืออ่าตัวละครพัฒนาช้าเนอะแล้วอย่างที่สองคือ รู้สึกว่าฟาร์มอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ คือผมก็มีความคาดหวังเนอะตั้งแต่เลื่อนระดับโลกมาจากสามเป็นสี่เนี่ยว่ามันจะต้องฟาร์มหลายอย่างคุ้มขึ้นเนอะก็คือผลปรากฏว่าอ่ะฟาร์มไอ้พวกนี้นะครับก็ได้มากขึ้นแค่ครั้งละชิ้น แต่ว่าใช้มากขึ้นสามเท่าอะไรเงี้ยจากห้าเป็นสิบห้าอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นตัวห้าดาวเหมือนจะจากหกเป็นยี่สิบอย่างเงี้ยใช้มากขึ้นสามเท่าแต่ว่าฟาร์มมากขึ้นหนึ่งชิ้นนะฮะส่วนไอของพวก relic ต่างๆแบบ Cover Corrosion หรือแบบ Echo of War อะไรพวกเนี้ยนะก็ตอนแรกคิดว่าจะเฮ้ยได้ทองสองชิ้นบ่อยๆเลยหรือเปล่าสรุปเปล่านะคือได้ทองชิ้นเดียวเหมือนเดิมนะแถมบางทีก็แบบม่วงออกมาเต็มเหมือนเดิมก็ไม่ได้รู้สึกว่าว่าต่างขนาดนั้นนะรวมถึงไอตัวของไอครีมสันนี้ด้วยเช่นกันนะก็ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นสีฟ้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าอย่าคาดหวังว่ามันจะได้ทรัพยากรเยอะขึ้นขนาดนั้นนะสำหรับใครที่ขึ้นมาเป็นเลเวลบวกห้าสิบนะคือก็ยังแบบนานๆที่อยู่ดีได้ได้ทองสองอันนะแล้วสุดท้ายไอ้พวกดันพวกนี้ก็ก็คือเกลืออยู่ดีเช่นกัน <laughs> เกลือมากนะฮะ ข้อสามครับก็คือใครที่มาถึงเลเวลบุกเบิกแล้วแล้วนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเล่น quest มาเยอะแล้วนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยก็นี่เลย quest เนื้อเรื่องเนี่ยผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะก็เหลืออีกนิดเดียวเองนะเล่นหมดเลยนะไม่น่านะขยันกว่า Genshin ประมาณร้อยเท่านะแต่มันใช้เวลาแป๊บเดียวไงแล้วมันก็เล่นมือถือได้ด้วยนะครับก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็รออัปเดตมาอย่างเดียวแต่ได้ข่าวว่าอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะไม่มี quest เนื้อเรื่องหลักมาต่อด้วยเช่นกันอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันนะก็จะเป็นเหมือน quest ตัวละครมาเพิ่มเป็นกิจกรรมเพิ่มแต่ว่า quest ที่เป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยต้องรอไปอีก patch หนึ่งเลยซึ่งก็โอ้โหอีกเป็นแบบเดือนสองเดือนเลยนะครับใครคิดเห็นกันตรงนี้อะไรว่ายังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็เรื่องถัดไปครับก็คือเรื่องของ Forgotten Hall นั่นเองนะครับก็ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะเดี๋ยวว่าไปให้ดู ก็ระดับแรกสุดเนี่ยยังไม่ผ่านเลยคนที่ขยันเล่นหน่อยๆเนี่ยก็จะเลื่อนไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะที่เป็นกระจกสีแดงนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นนี้เลยเพราะว่าคือเหตุผลหลักเลยนะเหตุผลหลักจริงๆนะผมขี้เกียจสลับ artifact นะ <laughs> คืออย่างอย่างอย่างบอสที่มันแพ้กายภาพเนี่ยบางทีเราอยากจะสลับไอตัวนักเดินทางอะนะมาเป็นไอตัว Destruction ที่เป็นกายภาพแต่ทีเนี้ยหาคือโอ้โหผมต้องมานั่งเปลี่ยนทีละชิ้นตลอดเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่มีระบบแบบเป็นเซตให้เลยนะวันนี้จริงๆมันตั้งแต่ Genshin Impact แล้วเขาน่าตั้งใจแหละให้เราแบบอารมณ์แบบฟาร์มไปเลยหรือเปิดอาวุธเพิ่มอะไรเงี้ยนะ ร้ายมาก อย่างเนี้ยผมเปลี่ยนทีนึงผมก็ต้องมานั่งเปลี่ยนไอตัวของ Light Cone ด้วยใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยน relic ทุกชิ้น เปลี่ยน relic ทุกชิ้นเลยถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นสายสายกายภาพอะซึ่งมันก็เลยทำให้เราแบบเออหนึ่งคือผมก็ขี้เกียจอัพ relic นะอย่างอันนี้ยังเวลห้าสิบอยู่เลย แล้วผมก็ต้องฟาร์มอันนี้อีกซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฟาร์มนะฮะ แล้วก็ต้องฟาร์มไอ้พวกเลื่อนขั้นตรงนี้อีกซึ่งตอนนี้ก็มีนิดเดียวนะอ่ะกดกดไปซะแล้วกัน อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ artifact อีกเอออย่าง artifact เนี่ยเนี่ยต้องนั่งเปลี่ยนเห็นไหมอย่างนี้มันเซต defense อ่ะผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นเซตกายภาพซึ่งเซตกายภาพเนี่ยยังยังหาอะไรดีๆไม่ได้เลยนะยังแบบมีแค่เสื้อสีม่วงอย่างเงี้ย รองเท้านี่ยังไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวนะที่เป็นสีม่วงที่แบบดีๆอ่ะเลยทำให้ยังขี้เกียจเล่นไอ้ Forgotten Hall ตรงนี้นะ คือผมมั่นใจว่าจริงๆอะ Forgotten Hall Memory Stage สิบสี่ สิบห้า เนี่ย เออเลเวลบุกเบิกยังไม่ถึง ห้าสิบ ก็ผ่านได้นะผมผมเห็นคนเล่นผ่านแล้วเห็นคนทำคอนเทนต์หลายช่องเล่นผ่านนะแต่ผมเองนี่แหละที่แบบเกลียดมานั่งนั่งฝืนๆอ่ะก็เลยไม่รีบนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบปั้นเต็มๆแล้วก็ผ่านแบบง่ายๆชิวๆดีกว่า แต่ก็นั่นแหละนะครับ ก็ถ้าจะผ่านเนี่ยก็น่าจะต้องอาศัย ตัวกายภาพตีนะ ก็ต้องปั้นแบบสู้ฉางมาหรือไม่ก็ต้องมีตัว อะไรนะบุกเบิกที่เป็นกายภาพแน่นอนนะฮะ อัปเดตล่าสุดนะครับมานั่งเล่นอีกวันหนึ่งผ่านได้แล้วนะครับด้วย relic เท่าที่มีนั่นแหละนะ <laughs> ดาวเต็มแล้วนะครับ Forgotten Hall เออไปต่อ Memory of Chaos ได้แล้วนะฮะก็นั่นแหละนะไม่ไม่ต้องปั้นเยอะมากนะ แต่ว่ามีถูกตัวซะหน่อยก็ ก็ผ่านได้นะครับ แต่ก็ผ่านได้แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็ไม่รีบแล้วนะครับ ที่พูดไปก็คืออะไรบางอย่างที่เราแบบรู้สึกว่าเออเหมือนเราคาดหวังเยอะกว่านี้เนาะแต่เราแบบผิดหวังนิดนึงนะกับเรื่องการฟาร์มอยากจะแบบปั้นตัวละครให้ได้เยอะกว่านี้อยากจะสลับ artifact มันๆอะไรเงี้ยนะแต่ทีนี้มันมีเรื่องที่ผมชอบเหมือนกัน อันนี้ผมชอบมากเลย และทำให้ผมได้วิธีการปั้นตัวละครแบบใหม่ที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนด้วยนะครับ วิธีปั้นตัวละครแบบใหม่ที่ผมได้มาตอนที่เพิ่มเวลบุกเบิกมาถึง ห้าสิบ ก็คือ ใครที่ได้ตัว limited มา อย่าอย่าเพิ่งปั้นอ่าปั้นตัวสี่ดาวก่อนตัวห้าดาว อันนี้เป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากเลย อย่างเช่น ถ้าคุณมีแบบเนี่ยอย่าง ไอ ดี ผมใช่ไหมมีเซเล่มีหยานชิงเนาะ แล้วก็มีโบเนียนะซึ่งโบเนียเนี่ยยังไม่ได้ปั้นเพราะว่าผมรู้สึกช่วงนี้ยังยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ คือเราจะใช้หลากหลายธาตุมากกว่าเนอะ แล้วก็ผมปั้นหยานชิงกับเซเล่มา แต่ทีนี้ผมพบว่าผมพบว่าเวลาที่เราจะไปฟาร์มอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้ เอ อาร์ เยอะพอดีอ่ะ เรามาดู เรามาดูอะไรบางอย่างกัน อย่างสมมุติผมอยากฟาร์มดันนี้อ่ะผมอยากหา artifact ให้คุณเวลก่อน เอ๊ะ ฟาร์มดันกายภาพดีกว่า ฟาร์มดันกายภาพดีกว่า อ่ะ รู้สึกธาตุธาตุกายภาพสำคัญแต่ว่ายังไม่มีสักชิ้นเลย อ่ะ สมมุติฟาร์มกายภาพใช่ไหม แล้วบอสเนี่ยมันแพ้ไฟน้ำแข็งไฟฟ้าใช่ไหม ระบบที่ผมชอบมากเลยนะ ก็คือระบบ support เว้ย แล้วทุกคนอ่ะมีเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมระบบ support คือเราสามารถดึงตัวละครตัวหนึ่งที่เป็น friend เราอ่ะมามาช่วยได้ ซึ่งความเจ๋งคือแบบ ส่วนใหญ่มันก็จะเวลเยอะมากอ่ะ เพราะว่าเราสามารถ add friend แบบ add friend ผ่านระบบนี้ได้เลย แล้วถ้าเราเจอแบบพวกเติมไปเยอะพวกวานอย่างเงี้ย หรือพวกรีเรซินรีพลังงาน ส่วนใหญ่มันจะเขาจะปั้นตัวตัน และผมมั่นใจว่าปั้นตัวเยอะกับพวกเรา ใครที่เป็นสายฟรีนะ อย่างอย่างผมเนี่ยไอดีผมก็ไม่ฟรี ผมเติม Battle Pass ผมยังปั้นได้แค่เนี้ยผมรู้เลยว่าถ้าถ้าไม่เติม Battle Pass เลยนะ ไม่มีทางปั้นได้หลายตัวนะ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างเช่นนะ สมมุติว่าถ้าไอดีคุณเป็นสายฟรีแล้วเปิดได้เซเล่มา และอยากจะใช้ไอดีให้คุ้มๆอ่ะ ผมแนะนำให้ปั้นเซเล่ทีหลัง แล้วก็ไปปั้นตัวอื่นก่อน แล้วถ้ามีคอนเทนต์ที่ต้องฟาร์มมันต้องใช้เซเล่เนี่ย ก็มากดตรงนี้เอา เพราะคอนเทนต์สองอย่างในเกมที่ใช้อันนี้ไม่ได้ก็คือไอตัว Simulate Universe กับตัว Forgotten Hall ซึ่งไม่ใช่คอนเทนต์ที่จำเป็นขนาดนั้น อย่าง Simulate Universe เนี่ยก็ก็เคลียร์ได้โดยที่แบบทีมสีดำเคลียร์ได้อยู่แล้วนะ อันนั้นเลือก buff อะไรต่างๆ Forgotten Hall ยังไม่ต้องเล่นก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเอาทรัพยากรมาปั้นตัวอื่นแล้วก็ถ้ามันต้องใช้ธาตุที่มันตรงกับเพื่อน เราก็เราก็ดึงมาเลยนะ อย่างเช่นอ่ะสมมติสมมติอันนี้ใช่ไหมสมมติเป็นทีมนี้ ผมก็ถ้าเป็นดันนี้นะ อ่ะผมต้องกลับไปเปลี่ยน lakoi เป็นธาตุไฟก่อน ผมก็ไม่ต้องปั้นเซอร์วอลอ่ะเซอร์วอลเป็นตัวหนึ่งที่ผมยังปั้นไว้ไม่เยอะเพราะอะไรเพราะผมเอาตัวคนอื่นมาแทนได้นะครับ อ่ะเราดูกัน อ่ะอันนี้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวขอเริ่มก่อนอ่ะนี้ในทีมนี้จัดไปแล้ว มีน้ำแข็งมีไฟใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาตัวไฟฟ้าที่เป็นตัวใหม่มาอ่ะผม add friend ไว้คนหนึ่งที่เขามีจินหยวนนะเราก็ add มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือประเด็นที่ผมจะสื่อก็คือ อย่างตอนเนี้ยเซเล่กับกับเซอร์วอลอ่ะผมมาปั้นน้อย แล้วผมไปโฟกัสตัวอื่นก่อน เพราะว่ามันยืมได้ มันจะมีตัวที่ฮิตฮิตอ่ะมีตัวที่โผล่มาให้ยืมตลอดเวลา กับมีตัวที่ไม่ค่อยโผล่มา อย่างอย่างอะไรหยันชิงเงี้ย ไม่เคยโผล่มาให้ยืมเลย เพราะฉะนั้นผมเลยปั้นก่อน เพราะถ้ามันใช้ท่าน้ำแข็งอะไรเงี้ยอ่ะผมต้องใช้ตัวของตัวเองนะ อย่างตัวที่ไม่ค่อยโผล่มาให้ยืมอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นมากๆสำหรับผมคือ คือเดินเหิงนะ ตัวนี้น่าปั้นมากเพราะว่าเป็นธาตุลมที่แบบเป็นธาตุที่ไม่ค่อยโผล่มาให้ยืม ตัวที่ผมให้ยืมบ่อยๆเนี่ยก็จะมีเซเล่ มีมีจินหยวนสองตัวนี้คาดหวังได้เลยเพราะเป็นตัว limited คาร่าเนี่ยนานๆมาทีแต่คนนี้ผม add friend ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะมีกายภาพด้วยเวลาฟาร์มเนอะแล้วก็โบเนนี่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ฮิมิโกะก็ดีเหมือนกันแต่ดีแค่บางคอนเทนต์ ก็ประมาณนี้ก็หลักๆก็คือพวกห้าดาวแนวเนี้ยปั้นทีหลังก็ได้ อันนี้อันนี้คือแบบหัวใจของของข้อนี้ที่อยากจะ คือผมนี่พอคิดอันนี้ออกนี่ผมว้าวมากแบบเยี่ยมอะไรเงี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาลองฟาร์มกัน แล้วเวลาเวลายืมอ่ะมันดู stat คนที่เรายืมได้ ซึ่งผมมั่นใจยังไงเขาก็ปั้นโหดกับเราอย่างจินหยวนตัวเนี้ย เนี่ยมันเต็มหมดเลยอ่ะ คือโอเคยังไม่เต็มมากหรอกแต่ ไอ ดี ผมยังไม่มีไม่มีสักตัวที่ artifact บวกเต็มขนาดนี้เลย แล้วไลฟ์คนประจำตัวเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเราก็เช็คได้นะว่าของใครเก่ง จริงเมื่อกี้มันมีหลายตัวนะ เราเราเช็คคนอื่นได้ด้วยนะ เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้จินหยวนโผล่มาหลายตัวอ่ะเราเราอาจจะเวลเจ็ดสิบตัวนี้ เช็คตัวหนึ่งอ่าตัวนี้ artifact ก็ไม่ได้ดีมากนะอ่ะตัวตัวเมื่อกี้ก็ได้ อ่าแล้วก็ไปกัน อ่ามาเกลี่ยให้ดูทีนึงแล้วกัน ว่าเราจะได้ตรงเซตหรือเปล่านะ อ่าก็เล่นไป
剣、
ปั๊บนี่
飛燕のごとし。
この程度か。
ลุย
万剣天雷。
หยันชิงนี่แรกๆไม่ค่อยชอบแต่หลังๆเริ่มเริ่มเริ่มชอบแล้ว เก่งดี
槍先に火を、
มา
炎の槍を断ち切れ。
นั้นเดินทางกดเบอร์ซะหน่อยไปยังเปิดโล่นะ
私に続け。
แล้วก็ตัวยืมตัวยืมนี่ทีเด็ดเลยเนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้เกมนี้
内定よ、ここへ。俺が守る。
เกมนี้สายฟรีเล่นง่ายนะครับ ยืมเอานะฮะ นี่
お注射。
時間よ。
อ่าอันนี้ฮิวหน่อยได้ไหม ฮิวหน่อยก็ได้ชิว
お薬の時間よ。
助かった。
ๆไม่ต้องรีบ
ありがとう。
นี่โอ้โห แรงจัดนี่เป็นไง แรงที่ตัวยืม อ่าแล้วตัวยืมเนี่ยก็ถ้าเราเลือกเวลเยอะๆมาเนี่ยมันก็จะอืดด้วยนะ ก็คือเป็นตัวแทงได้
宝剣たち行け。
อ่าโอเค
剣よ、我に従え。
ปั๊บ อุ้ยตัวยืมเกือบตายแล้ว โอ้ my god โอ้โห
機を逃してはならぬ。
โดนตีจนพลังงานเต็มเลย
立ち切る。
นี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่ ตัวยืมเราเท่มาก
陛下に慈悲なし。
อ่า ระเบิดไปซะ ทีมเออนาตาชาฮิวเพื่อนหน่อย
悪い子ね。
แต่ตัวเขาตาย
かたじ
เปี้ยงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย อ่ะก็จะประมาณนี้นะสังเกตว่าง่ายขึ้นเยอะ ถ้าถ้าผมปั้นตัวเองอ่ะมันจะช้ากว่านี้นะคืออันนึงที่ผมให้มูลค่าสูงมากในเกมนี้คือความเร็ว
私に続け。泣いてよ、ここへ。
チャンスだ。
จากที่ดูคอนเทนต์ Genshin ผมมาน่าจะพอเข้าใจคือคือผมไม่ใช่สายแบบละเอียดมากเท่าไหร่แต่ว่าผมเป็นสายที่ต้องเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยดีมากเร็ว
お薬の時間よ。
อ่ะฮิวอีกทีนึง
かたじけない。
よっ。
ปึ๊บ จัดการมันเปี้ยงโอ้โห
機を逃してはならぬ。
นิดเดียวเองเมื่อกี้
陛下に慈悲なし。
อ่าเบิร์ดอีกเบิร์ด
立ち
จะได้ฟาดเยอะๆนี
切る。
ランス戦闘準備。
่ นี
お注射おやすみ。受け止めきれるか。剣、
่ จัดมัน ปั๊บปั๊บ
飛燕のごとし。
น่าจะโดนทุบทีนึง โหโคตรแรง นี่ทุบกลับทุบกลับยังเจ็บ
泣いてよ、ここへ。
弱すぎるよ。
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะมาดูกันว่าจะเกลือไหม โอเคได้ได้ถุงมือห้าดาวอันหนึ่งก็ก็โอเคนะ เออขอรองเท้า speed อ๋อรองเท้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเค อ่าเริ่มได้เซตกายภาพเพิ่มขึ้นแล้ว <laughs> ถือว่ายังดีนะฮะ ยังดี ก็ประมาณนี้ช่วงนี้ผมก็จะโฟกัสฟาร์มนี้แหละแล้วก็ Simulate Universe เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยลงจริงๆอ่ะช่วงที่ฟาร์ม Simulate Universe คุ้มคือช่วงก่อนก่อนห้าสิบนะถ้าเกิดทุกคนฟาร์ม Simulate Universe มาก่อนห้าสิบเยอะๆอ่ะหลังห้าสิบไม่ต้องลงเลยหลังห้าสิบมันอาจจะแบบยากไปนิดนึงก็ยังไม่ต้องลงแล้วก็ไป ไปยืมคนมาฟาร์มอะไรพวกนี้ก่อน ฟาร์มที่เหลือก่อน ฟาร์มอันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ หนึ่งสองสามสามอันนี้ก่อนนะครับยืมก็เอาดีมาก นะครับผม ก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละที่อยากจะเล่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิว ไอ ดี ตัวเองให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยผมปั้นตัวใดบ้างแล้วก็ปั้นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีหลายตัวยังดูแบบแอบน่าเกลียดน่าเกลียดอยู่ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคือแบบ relic สูงสุดก็คือเซเล่ใน ไอ ดี คือแค่บวกเก้าเองนะ ไอ ดี ผมไม่ไม่ไม่ค่อยมีบวกเยอะกว่าเก้าเท่าไหร่ แล้วก็ตัวที่ relic เข้าเซตที่สุดและดีที่สุดคือหยันชิงนะ มีสีทองแบบ มีสีทองทั้งตัวนะครับยกยกเว้นไอไอไอก้อนในแบบนั้นเนี่ยแต่โดยรวมๆตัวเนี้ย relic ดีสุดใน ไอ ดี นะครับ ที่เหลือก็ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ๋อไอไอเซอร์วอลก็ดี เราก็ดีแต่เหมือนรองเท้าจะยังเป็น attack เปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ ก็ประมาณเดี๋ยวจะมารีวิวละเอียดให้อีกคลิปหนึ่งนะ ถ้าอยากดูเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าอยากดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้นะว่าดี lakoi เป็นยังไงนะ แล้วก็เออผมชื่อ lakoi นะชื่อในเกมนะ ใครที่แบกๆนะ <laughs> ผมขอแบกๆนะขอตัวแบบเวลแปดสิบอะไรเงี้ย add มาได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรับช่วยฟาร์มนะครับผม โอเค วันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์กด sub กันเต็มที่เลยนะ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย